ละ
อ่า part สองครับ อัดต่อละ กูเพิ่งกดหยุดอัดเมื่อกี้เลย
เฮ้ยใครทักมา
อ๋อกองกลางสองตัว
อะไรเนี่ย ใครตอบกลับกูวะกูดิเดตใครวะ
เฮียห้าตัวเลยอ่ะ
เกม
กองหลังแค่กองหลังสามอ่ะผมแม่งบุกจริงๆว่ะกูว่าแล้วแม่งบุกโหดจัง
เขียเด้งขึ้นมา กูดิเดตเออพี่เจมส์
กองหน้าห้าตัวกลางสองผมเป็นเจ็ด มึงต้องมั่นใจในกองหลังมากเลย
โอ้โหหายหมด
โอ้โห แก้ไปแก้มา อ่ะสมมติถ้าไอ้บิ๊กตอนนี้ชนะไอ้บิ๊กก็ต้องเล่นอีกตาหนึ่งอะดิ
เออ
เชียวาลานมึงไม่ลงเลยวะ
แต่กูจะไม่ให้บิ๊กแก้เลย
เออ อย่าไปยอม
โอ้โหวิ่งจนเหนื่อยอ่ะขึ้นมายันนี่เลย
เลวันดอฟสกี้ ทำไมตามเมื่อกี้กูไม่เห็นวะ เปลี่ยนตัวเหรอ
คนละแผน
อ๋อ
เมื่อกี้เป็นแผนตั้งรับ
โอ้ย หลุดแล
ไปแล้้ว
ว
อ๋อ ตอนนี้มึงบุกแบบ full option แล้วดิ
เอออันนี้แผนบุก
เจอหลานแล้ววะ
เปิดไม่ดีไม่ต้องกลัว
เฮ้ยแต่ช้าจัด
<laughs>
อ้าวเฮ้ยเออแดก
แค่โดนบ่งนะไอ้สัตว์รั่วเลย นี่ไง นี่ไง
อุ้ย
<laughs> เจ็บได้ไงวะ ไปไป
แหมจุดโทษไอ้เหี้ยอันนี้ยิงจุดโทษไม่ดี
อืม
ชอบยิงออก
ชิว
โคตรเหี้ย
เออ
ไม่ใช่แค่
ปามึงต่อเลยเปล่า
อืมต่ออยู่ต่อแล้ว
อุ้ย
<laughs> ต่อทีมเนี่ย
อ๋อ ป่ากูไปต่ออีกภาคนึงแล้ว
อันเดี๋ยว ภาคอะไร ไอ้นี่แน่เลย ภาคอะไรวะ แฟนแฟนทอมเพนป่ะ
อืมมีสองภาค
อย่าบอก เอ้า อย่าอย่าบอกว่ามึงซื้อมา
ออก
ซื้อดิโหลดโหลดไม่ได้
ซื้อมาเท่าไหร่
ไอ้เหี้ยแม่งกะว่าไอ้นี่ความเร็วไม่ได้อันนี้
โหลดไม่ได้ซื้อแม่งเลยแล้วกัน
เย็ดเป็ด
ตอนแรกแม่งร้อยเจ็ดสิบสักพักไม่โหลดไปสองร้อยโอ้โห
Steam เหรอ
เจ็บ
ยิงออกแม่งเลยจุดโทษก็จุดโทษ
ซีดีคี
อุ้ย ยังมีอยู่ปะ
ไม่รู้ว่ายังมีอีกอะ
ยิงออกแม่ง
เหลือเหลือ มันเหลือเท่าไหร่นะ
เหลือสองร้อย
เอ้า
เอ้าฮะมันออกไปไหมอ่ะ
ไม่ แล้วแล้วมันมีเกมอื่นปะ
เฮ้ยเมื่อกี้มันมันเหินออกไปแล้วไหมอ่ะ
เฮ้ย
มีดิกูก็ซื้อดาร์กโซไป
เข้าได้ไงวะ
ทำไมมันเข้าประตูวะ
ทำไมกูดู
What
ซี ดี คี ก่อน
เอ้ยเมื่อกี้กูกดแดงเลยนะคือเป้าออกไปนอกนู่นแล้วนะ
งงว่ะ ใช่ มึงคิดมันออกแล้ว
เชื่ออะไรวะเข้าเฉยอ่ะ
เอ๊ะ
เฮ้ยซีดาน
เอ้ย แล้วคือคือออกไปแล้วแล้วแล้วบอลหล่นมาจากเพดานประตูอะตึ้งเข้า
เออแล้วก็เข้าข้างใน เฮ้ยลูกบากว่าโทษ ลองจริงไหม
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูไปลื้ออันนู้นกัน เล่นมากัน เอ้ยเขาถ่ายทอดสดอยู่วะเนี่ย เอ้ยบิ๊กทำไมเล่นเล่นตึงขึ้นวะนะ
เฮ้ยปัดได้ เปลี่ยนแผนไง แผนโคตรดีอ่ะกองหน้าตัวกองหน้าโคตรเยอะเลยสัตว์ ประตูโคตรเหนียวอ่ะ เซฟรัวๆเลยเฮีย เป็นแผนที่ดีเลยเว้ยนี่แหละ work แต่อย่างเดียวตัวมึงยังไอ้นี่เกินไป ไอ้นี่น้อยเกินบวกน้อยเกิน
ไซไซไซเบอร์พังไปต่อไม่ไหวแล้วไอ้ปาล์มเน่าหรอก
เออ
เดี๋ยวโกดาล็อก
ธนามางาน
เฮ้ย The Sims สี่
เราใช้มานาลีดู
เหลือร้อยเจ็ดสิบสี่อ่ะไอ้ปาไอ้อาร์ม
มีแล้ว
มึงมีแบบฟรีหรือแบบซื้อ
เกี่ยวกับแคก
ไอสัตว์พูดออกคลิปด้วยนะ
กูก็มีเฮเชียมเจเจนซีอ่ะ ไออันออริจิน เวลาเฉย เฮ้ยกูยิงมันไม่ได้หรอครึ่งแรก เอาละ
ไอ้ปาล์มมึงไม่จัดนีนีนีโอมาวะ
นะ
นีโอสองอะ
โอ้นิโออ่ะนิโอไม่เอาอ่ะถ้าจะเล่นเล่นเซคิโร่เลย
อืม
สะใจกว่าเยอะ นิโอมันก็เหมือนดักโซแหละ
มันยิงกูละ เอาวะเอาวะจะมันมันจะได้ ได้เล่นสองในสามแล้ววะ
เอาอะไอ้เหี้ยต้องตาหน้าอีกด้วยนะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> อันนี้พูดอะไรเริ่มเหมือนคนอ่อนอ่อนแรงเข้าไปทุกทีละ ช่วงนี้ทำไม
เหนียวจังวะ
ช่วงนี้ทำไมไม่ลงคลิปเลยก็ขี้เกียจทำอ่ะ อุ้ย Little Nightmare Complete Edition ภาคแรกอ่ะร้อยเก้าหก
Little Nightmare ไม่เล่น
มึงมึงกลัวเหรอ
มึงดวงโคตรดีอ่ะ
เปล่าดูเอาดีกว่าอืม
เออไอปาล์มเดี๋ยวหาเกมสักอันหนึ่งดีกว่าเดี๋ยวกูดูผ่านมึงแล้วกูก็ทำคลิปผ่านมึงนั่นแหละ
<laughs> ไอ้เหี้ย
<laughs> อาหากินง่ายวะล่ะแล้วก็ได้ตังค์ด้วยอ่ะเออมึงซื้อ <laughs> มึงซื้อกูได้ตังค์อ่ะ
แชร์หน้าจอให้เพื่อนอัด
เสร็จเลย
<laughs>
เหี้ยจริงเลยสัส
ดีว่ะกูอย่างชอบเลย
เล่นหลายๆเกมมันก็ได้เอาให้แล้วก็อัดให้มึง
เออก็อัดก็ให้ปาเป็นคนดำเนินเนื้อเรื่องไง
ไม่มึงไปยากอะไรเอารหัส Steam มา
อ๋อคือมึงอยากเล่นอะไรมึงก็อารมณ์ของกูเล่นนั้นเลยใช่ป่ะ
ไม่ใช่กูแชร์กับไอ้ชนอยู่ตอนเนี้ย
อ๋อไม่เอาอะ
เออก็เนี่ยไอชนเอา Tomb Raider กูไปเล่นนะ
อืมกูก็ว่าอยู่ทำไมเล่น Tomb Raider ทั้งที่แบบมันลดราคาอยู่นึกว่ามันซื้อ
อืม <laughs> มันเอาของกูไป
นี่ก็กูนะ
เอ เอส เอ พี นี่คืออะไรวะ
ตอนนี้จะเสมอก็ได้นะ
อืม
ใช่
As soon as possible เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เอ เอส เอ พี ย่อมาจาก
โอ้โหดราก้อนบอลซีโนเวิร์สสองอ่ะเหลือสองร้อยเอง
จริงด้วย as soon as possible ไปได้เร็วที่สุดไป as soon as เลยแล้วกันเราจะมาทำให้ฟัดติดลิขสิทธิ์กันดีกว่า
ทำไมอ่ะ
โดยการร้องเพลงนะ
อย่าไม่คลิปนี้คลิปนี้ไม่ไม่ลงก็ได้นะเพราะว่ากูมีอีกคลิปหนึ่งที่กูตัดจบมาแล้ว <laughs> แต่ไอ
ที่กูยิงเข้าแล้ววะ
แต่ไอบิ๊กมันจะแบบว่าไอ้นี่ดิรู้สึกว่ามันยังไม่ได้แก้มือถ้าถ้าลงคลิปนั้นไปอะ
ถ้ามึงกลัวติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวกูร้องคีย์เดียวก็ได้
เออเนี่ย นี่คือคลิปที่แก้มือ
<laughs> เว้ย Metal Gear Rising เว้ยไม่เล่นวะภาคของไอไรไรเดนอะ
ไรเดนสแลชอย่างเดียวเลย
ไอ้ฟัดมึงไม่ได้ดูไอ้ดิกเหรอ
ดูดูอยู่นี่
เนี่ย
อืมกูเปิดดูไอซีดีคีหาไอ้นี่ในโทรศัพท์เฉยๆแล้วกูก็ดูอยู่เนี่ย เพิ่งโดนยิงไปเมื่อกี้
กูว่าทำไมมึงถึงให้มันดูเนี่ย
ไม่หรอกกู
เฮ้ยเอาปืนมันยิงเล่นด้วยเลย
กูหาทำคอนเทนต์กับพวกมึงนั่นแหละ <laughs> ไม่ทำแม่งเลย
ตามติดชีวิตเพื่อน
ดิกเฮ้ยคิดว่าจะเข้าแล้วนะ
เออ
เฮ้ยแป๊บมึงก็ต้องบูท Discord ดิไม่งั้นเดี๋ยวภาพไม่ชัด
เออ ใช่ไง
เอาแล้ว
เอาว่ะ <laughs> ไม่เดี๋ยวรอให้ได้ตังค์จากของพวกมึงก่อน
ได้ตังค์จากผู้มึง
บูทเป็นพันแปดอ่ะ
เป้าหมายชัดเจน
ไม่ก็หมายถึงให้ให้ได้ตังค์จากคอนเทนต์พวกมึงก่อนไง
เอ้ยไปทางไหน
<laughs> คอนเทนต์ขอเพื่อนนะเฮ้ยเอ้านอนเอ้าอะไรเนี่ย
พี่ตุด
เอ
กูนึกว่าทำไมมันไปนอนด้วยกันวะ
ฟาวเหี้ย
เอ๊ะแถวโขดหินมันจะมีเพชรไหมเนี่ยอยากได้เพชร
เฮ้ย
ว้าวว้าว
แตกจังวะ แม่งติดยาก
ถอยหลังนี่ถอยหลังเป็นไหมเนี่ยม้าถอยหลังไม่เป็นเหรอ
ก็
อยากอยากบูสต์เซิร์ฟมากเลยอะแม่ง
ไอ้บิ๊ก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 บิ๊กบิ๊ก
ไอ้ไอ้
บิ๊ก บิ๊กเสมอตีเสมอบิ๊กบิ๊กตีเสมอ
อือหือ ไม่ทันว่ะ
บิ๊กส่งอย่างนี้บิ๊กไม่ได้
โอ้โหจบนะคลิปนี้ ก็เป็นนครสองร้อยเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม
จบละ
ไปละเจอกัน
แก้มือสำเร็จ